รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร
ร่วมชูรักชูรสโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสนะคะ แหมวันนี้ทุกปัญหาหนักอกหนักใจจะถูกเคลียร์ค่ะ โดยจิตแพทย์ประจำรายการชูรักชูรสของเรานั่นเองค่ะ เรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องของคุณแม่ single mom นะคะ
ครับ
ก็คือลูกชายนี่กำลังเริ่มเป็นหนุ่ม ดูหนังเรท สิบแปด บวกบวกๆ
ครับ
แล้วก็มาช่วยตัวเอง คุณแม่ก็เลยแบบว่าเครียดมากกังวลสารพัดไม่รู้ว่าจะทำยังไง เดี๋ยวคืนนี้คุณหมอมีคำตอบให้สบายใจแน่นอนค่ะ
อีกคำถามหนึ่งของเรามันมาก
อืม
ยิ่งกว่าซีรีส์เกาหลีพี่โน้ต
โอ้ยฉันแฟนซีรีส์เลยนะ
มันอย่างนี้
ยังไงคะ
สามีภรรยาคู่หนึ่งรักกันมาก ตอนนี้คุณภรรยาอุ้มท้องอยู่
อืม
ในการที่สามีกลัวว่าเดี๋ยวท้องจะไปเป็นอะไรหรือเปล่า
อืม
แล้วก็เป็นคนซื่อสัตย์ไม่คิดจะนอกใจโกหกไม่เป็น
ค่ะ
ก็เลยไป แอบทำร้ายตัวเองในห้องน้ำ
เออ ช่วยตัวเอง
โพะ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  ภรรยาเดินเข้ามาในห้องน้ำเดชะบุญจับได้
อืม
เสียใจมากบอกว่าสามีนอกใจ
ฮะ
ไปจินตนาการถึงคนอื่นเสียน้ำลูกออสของตัวเองไปกับผู้หญิงคนอื่น
อืม
ตอนนี้ฟ้องหย่า ถ้าเกิดไม่ยอมเซ็นหย่าจะบินหนีพาลูกในท้องหนีไปเลย
ค่ะ
วันนี้ต้องใช้เรียกว่าจิตวิทยาระดับเทพในการเคลียร์ปัญหาเรื่องนี้แต่มันแน่
อ่า งั้นเดี๋ยวกลับมาติดตามกันนะคะในช่วงหน้ากับชูรักชูรสค่ะ
ครับ
รักคืออะไร
ช่วงรักเลือกได้ รักเลือกได้สัปดาห์นี้ เรามาขยายความตอบคำถามกลัดกลุ้มใจของน้องๆกันต่อค่ะ เรียกว่ามีคำถามเรื่องส่วนตัวส่วนตัวของทั้งสาวๆและหนุ่มๆมาฝากกันเลยค่ะ
เวลาผู้หญิงเป็นประจำเดือนสีคล้ำผิดปกติไหมครับ
ทำไมถึงถามล่ะ ไปอ่านเว็บมาหรือว่าไปเจอของจริงหรือตอนนั้นกำลังจะลุยแล้วเห็นอย่างนั้นขึ้นมา
ไปอ่านมาครับ
ไปอ่านมาโอเคครับ น้องๆครับประจำเดือนเกิดจากอะไรประจำเดือนก็เกิดจากเยื่อบุโพรงมดลูกซึ่งหลุดลอกออกมาเป็นรอบเดือนถูกไหมครับผู้หญิงจะมีรอบเดือนตกไข่ได้ทั้งหลายถ้าเลือดนั้นออกมาได้เลยทันทีมันจะเป็นสีอะไร สีแดงถูกไหมครับถ้าออกมากๆถ้าออกมากๆนะครับมันก็จะออกมาโดยไม่มีก้อนแต่ถ้ามันออกมาน้อยๆเขาก็พยายามทำให้มันเกิดเป็นก้อนงั้นเลือดสีแดงที่เป็นก้อนก็ยังเป็นปกตินะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าเลือดที่เป็นก้อนนั้นมันค้างอยู่ในโพรงมดลูกมันออกมาได้ช้ามันจะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีคล้ำเข้าใจไหมฮะก็พูดง่ายๆก็คือก็ยังถือว่าปกติอยู่ถ้าไม่ได้มีโรคอะไรนะแต่ก็คือมันออกมาช้าหน่อยนะ
สาวๆ หลายคนคงเคยสงสัยใช่ไหมคะว่าประจำเดือนคืออะไร วันนี้ชูรักชูรสมีคำตอบค่ะ ประจำเดือนคือเยื่อบุผนังมดลูกที่หลุดลอกออกมาทางช่องคลอดเมื่อไม่มีตัวอ่อนจากการปฏิสนธิของไข่กับอสุจิมาฝังตัวค่ะ ประจำเดือนเกิดตามรอบแบบนี้นะคะ ระยะมีประจำเดือนเมื่อไม่มีตัวอ่อนมาฝังตัวที่เยื่อบุผนังมดลูก เยื่อบุมดลูกที่เป็นเลือดและเนื้อเยื่อจะหลุดลอกออกมากลายเป็นประจำเดือนค่ะ มานานประมาณ สามถึงเจ็ด วันขึ้นอยู่กับแต่ละคนค่ะ ระยะก่อนไข่ตก ต่อมใต้สมองสั่งให้รังไข่เริ่มสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนไปกระตุ้นให้เยื่อบุมดลูกพอกหนาตัวขึ้นมาใหม่เพื่อรองรับการฝังตัวของตัวอ่อน ระยะไข่ตกเป็นช่วงที่ฮอร์โมนเอสโตรเจนอยู่ในระดับสูงสุด ไข่จะตกลงสู่ท่อนำไข่ หากไม่ได้ปฏิสนธิภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็จะฝ่อไปค่ะ ระยะก่อนมีประจำเดือน ร่างกายผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรน กระตุ้นให้เยื่อบุมดลูกหนาขึ้น เพื่อรองรับการฝังตัวของตัวอ่อน ถ้าไม่มีไข่กับอสุจิปฏิสนธิกัน ฮอร์โมนทั้งสองตัวจะลดระดับลง ทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกหลุดลอกออกมา กลายเป็นประจำเดือนอีกครั้งในที่สุดค่ะ
ถ้าผู้ชายเนี่ยถูกตัดอวัยวะเพศไปร่างกายยังมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ไหม
ถูกตัดอวัยวะเพศไปตัดอวัยวะเพศเฉยๆแต่ลูกอัณฑะยังอยู่ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ใช่นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นโอเคเข้าใจเอาแค่นี้แล้วก็นั่งมองว่าอวัยวะเพศชายไว้ทำอะไรลูก อันที่หนึ่งเอาไว้ฉี่ เอาไว้ฉี่ก่อนสิสำคัญที่สุดมันต้องฉี่ก่อนก่อนจะสืบพันธุ์ได้ก็ต้องฉี่ก่อนใช่ไหมลูก โดนตัดแล้วยังฉี่ได้ไหม ได้แต่ฉี่ไม่ค่อยพุ่งโดนหน้าแค่นั้นเองนะฉี่มันจะลงต่ำๆเนาะ ใช่นะเรื่องที่สองเอาไว้เป็นท่อส่งน้ำเชื้อใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับซึ่งหมายความว่าต้องแข็งตัวพอจะส่งน้ำเชื้อเข้าไปได้ใช่ไหมครับแล้วถ้าโดนตัดแล้วยังมีลูกได้ไหม ได้สิไปให้หมอทำเด็กหลอดแก้ว ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะบอกว่าจะเป็นหมันทำอะไรไม่ได้แต่ยุคนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนั้นก็จบไป แต่เรื่องที่เหลือมีลูกได้แต่ไม่หมันใช่ไหมลูก สำคัญที่สุดคืออย่าโดนตัดไข่นะลูก อย่าโดนตัดไข่เพราะว่าถ้าโดนตัดไข่ไปฮอร์โมนหมดนะฮอร์โมนหมดกระดูกพรุนนะฮอร์โมนหมดแก่นะฮอร์โมนหมดอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยนั้นสำคัญที่สุดผู้ชายก็คือไข่ต้องอยู่นะส่วนอวัยวะนั้น เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดไม่มีจริงๆนะลูกเอ้ย ไม่มีจริงๆโดนตัดไปโดนใครตัดไปรีบๆมาหาหมอ เราทำใหม่ให้ได้ ถึงจะไม่เหมือนเดิมแต่ทำใหม่ให้ได้ถ้าเอาใจแค่เอาไปจิ้มจิ้มอะทำใหม่ให้ได้นะก็สรุปว่าในทางร่างกายคงไม่มีปัญหาแต่ในทางจิตใจก็ตัวใครตัวมันนะลูกนะ
ถ้าผู้ชายเนี่ยถูกตัดอวัยวะเพศไป
นอกจากเรื่องการถูกตัดองคชาตที่
ร่างกาย
เลิฟติวเตอร์ เคลียร์ไปแล้ว ด้วยอิทธิพลของซีรีส์ที่ดูมา สาวๆหลายคนจึงสงสัยว่า ถ้าผู้ชายถูกตัดอัณฑะเหมือนขันทีในซีรีส์จะเกิดอะไรขึ้น และทุกวันนี้ยังมีการตัดอัณฑะกันอยู่ไหมคะ
ครับบางวันเนี่ยผมตัดสองสามรายต่อกันเลย
โอ
โอ
นะ
้
ปัจจุบันยังมีครับนะ
้ ค่ะ
เราตัดอัณฑะในสองกรณีกรณีที่พบเยอะที่สุดคือมะเร็งต่อมลูกหมาก
ครับ
อืม
หรือในกรณีของมะเร็งอัณฑะเองแต่อันนั้นจะตัดออกข้างเดียว
ครับ
นะครับ ถามว่า คนสูงอายุผู้ชายที่ คุณลุงคุณปู่มาตัดอัณฑะออกเนี่ย
ค่ะ
ส่งผลอะไรไหมครับ
พอครั้งหน้ากลับมาดูแผลมาติดตามเนี่ยไม่มีใครกลายเป็นกระเทยสักคนนะครับ
ไม่มีนะฮะ
ไม่เป็นนะคะ
เป็นผู้ชายแท้เหมือนเดิมนะแต่
อ๋อ
เนื่องจากอัณฑะเนี่ยสร้างฮอร์โมนเพศชายเพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นพอสร้างฮอร์โมนเพศชายไม่ได้ ก็จะเริ่มแข็งตัวไม่ดี
อืม
สักพักก็จะแข็งตัวไม่ดี
อืม
ค่ะ
นะเป็นทุกคนร้อยละร้อยเลยประมาณ
อืม
อืม
สองสาม เดือนหลังจากตัดลูกอัณฑะเนี่ยจะแข็งตัวไม่ดีแล้วไม่มีความต้องการทางเพศ
ค่ะ
เอาเหรอ
อืม
แล้วบางทีมีอาการคล้ายๆกับผู้หญิงที่กำลังหมดประจำเดือน
ยังไงคะ
อารมณ์แบบแปรปรวนนะ
คือบางทีอยู่ในห้องแอร์เหงื่อแตก
อ๋อ
นะฮะเพราะว่าฮอร์โมนมันลดลงอย่างรวดเร็วจากการตัดลูกอัณฑะคราวนี้ขันทีในละครที่ผมไม่ทราบแต่
อืม
ค่ะ
ขันทีที่เยอะก็คือในเมืองจีน
ครับ
ในเมืองจีนจะมีขันทีอยู่สองกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
กลุ่มหนึ่งคือทำทำงานนอกนะฮะ
นอกวังครับ
ทำงานด้านนอกนอกวัง
ค่ะ
กลุ่มนี้เนี่ยเขาจะตัดองคชาตนะ
อุ้ย
ก็เหมือนผู้ชายทุกอย่าง
คือเพื่อ
ค่ะ
มีฮอร์โมนเพศชาย
โอ
ส่วน้ ขันทีถ้าที่ทำงานในวังเนี่ย
ค่ะ
นะชั้นในเขาเรียกชั้นในอ่ะ พวกนั้นนอกจากตัดองคชาตตัดอัณฑะด้วย
โอ้ ตัด
สองอย่างเลย
ตัดทั้งดุ้น
หมดเลย
หมดเลย
ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
เรื่องอัณฑะนี่ใครๆก็ว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
ครับ
จริงๆแล้วสำคัญกับเพศชายมากน้อยแค่ไหนคะคุณหมอ
โอ้อัณฑะถ้าไม่มีไม่ได้เลยนะครับถ้าเราดูเนี่ยมันจะประกอบด้วยเซลล์สำคัญสามชนิดด้วยกันนะ
ค่ะ
ครับ
นะในอัณฑะเนี่ย เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเซลล์ที่เราเรียกว่า germ cell
อืม
germ cell จะเป็นต้นกำเนิดของตัวอสุจิ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราเจอผู้ชายเนี่ย ถ้าเราอยากรู้ว่าเขาจะมีบุตรได้ดีไหม ดูขนาดลูกอัณฑะพอรู้เลย
อื
นะฮะเพราะว่าถ้าลูกอัณฑะเล็ก
ม
germ cell มีน้อยรองลงมาก็คือตัวที่เราเรียกว่า Leydig cell
ค่ะ
Leydig cell จะเป็นจะเป็นเซลล์ที่สร้างฮอร์โมนเพศชาย
ครับ
นะอันนี้ดูจากขนาดไม่ได้บางทีขนาดเล็กก็สร้างฮอร์โมนได้ดีนะอันที่สามก็คือ Sertoli cell Sertoli cell ในผู้ใหญ่ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วเป็น supporting cell คล้ายๆเป็น framework ให้เซลล์อื่นมันเกาะแต่ตอนเป็นตัวอ่อน
ครับ
Sertoli cell มีความสำคัญมาก
ค่ะ
เพราะ Sertoli cell มันสร้างฮอร์โมนที่ชื่อว่า inhibin
อืม
inhibin เนี่ยมันมายับยั้งการโตของมดลูกผู้ชายก็มีมดลูกนะบางคนไม่เชื่อว่าตัวเองมีมดลูกอยู่แต่มดลูกเราจะเหลือเป็นติ่งเล็กๆอยู่ตรงบริเวณท่อปัสสาวะในต่อมลูกหมากจะเหลือเป็นติ่งเล็กๆเองทางการแพทย์เรียกว่า
อืม
verumontanum นั่นน่ะคืออันที่ inhibin มันยับยั้งไม่ให้มันกลายเป็นมดลูกืนะเพราะนั้นก็จะมีเซลล์สำคัญสามเซลล์
อ ม ครับ
ขนาดเนี่ยบอกได้เลยถ้าถ้าเราดูอันนี้นะ
ค่ะ
ผมไม่รู้จะทางบ้านจะเห็นขนาดไหมฮะนะ
อืม
อันนี้คือขนาดของโดยเฉลี่ยของคนไทยจะตกประมาณสิบสี่ซีซีผมลองให้เทียบกับ
ค่ะ
อันนี้
นาฬิกาดูนะฮะ
ค่ะ
อ่า
นี่
เนี่ยนะ
นี่นี่
นาฬิกา
ลองไปดูเองนะครับ
ใหญ่กว่านิด
ขนาดเฉลี่ย
ไม่
หนึ่ง
ได้แหละ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องการจะโชว์นาฬิกานะฮะ
ประมาณหน้าปัดนาฬิกาผู้ชาย
แค่ แค่นี้เองเหรอคุณหมอ
อ่าใช่ครับ
อ๋อนี่ค่าเฉลี่ย
อันนี้ของคนไทยประมาณนี้นะ
โอ้ แสดงว่าของผมใหญ่ใหญ่กว่าเยอะ
ถ้าเป็นของคนฝรั่งหรือพวกอาหรับนี่จะใหญ่ประมาณนี้
ช่วงติวรักเต็มร้อย
ติวรักเต็มร้อยนะครับค่ำคืนนี้เตรียมตัวขำกันกิ๊กๆได้แล้วนะครับผมกูรูรักของเราเป็นกูรูรักอารมณ์ดีนะครับผมวันนี้ต้องขอต้อนรับคุณหมอโอครับนายแพทย์สุกมลวิภาวีพลกุลคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็คำถามก็ฮาด้วยนะคุณหมอ
ฮะ
คือเขาว่าเครียดแต่เราอะฮา
<laughs> อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูว่าเป็นไง
ผมขออนุญาตเล่าแบบสั้นๆเพราะเขียนมายาวมากนะครับผมมันก็เขียนเรียงความมาเลย
ครับ อ่า
ค่ะ
คุณสามีตอนนี้เครียดใหญ่ครับเพราะว่าภรรยาเนี่ยท้องได้หกเดือน
อืม
อืม
ล่าสุดครับน่าจะเป็นห่วงภรรยาที่ท้องอยู่ไม่อยากไปยุ่งอะไรด้วย
อืมอืม
อืม
เดินเข้าห้องน้ำไปครับเกิดอารมณ์หงีๆขึ้นมาเอามือถือออกมาทำร้ายตัวเอง
ค่ะ
เอามือถือตี
ไม่ใช่เอามือถือออกมาแล้วก็เนี่ยครับชักนู่นชักนี่ฟับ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 
อ่
ช่วยตัวเอง
สไลด์หนอน
า แล้วมือถือเกี่ยวอะไรด้วยฮะ
เอามือถือมาดูหนังครับ
อ๋อสร้างอารมณ์บิ้วอารมณ์อืม
อ่าเอามือถือมาดูหนังโป๊ะครับผมเสร็จปั๊บภรรยาเคาะประตูแกทำอะไรเปิดฟราบเข้าไปเอ้าเห็นดูหนังโป๊อยู่
กระตุ้นอารมณ์ อ่า อ่า
โอ้
ถามว่าช่วยเหลือตัวเองไหมสามีเป็นคนดีครับไม่นอกใจไม่โกหก
ยอม อ่า
อืม
อ่า
ใช่ครับผมช่วยเหลือตัวเองครับ
อ่าปรากฏว่า
เออ
โอ้โหกรี๊ดบ้านแตกเลยครับผม
อ้าว
เกิดอะไรขึ้น
เธอบอกว่าเขานอกใจและเป็นคนเจ้าชู้
อืม
อืม
เธอโกรธผมมากจะเลิกอย่างเดียว
โอ้รับไม่ได้เลย
ผมบอกผมไม่เลิก
เออ
อ่า
ภรรยาบอกมึงไม่เลิกกูหนี จะพาลูกที่ท้องอยู่หนีไปเลย
ครับ
ถึงขั้นหนีเลย
ถ้าไม่ยอมหย่าจะหนี
โอ้โ
โอ้แสดง
โอ้โห
ฮ
ว่าโกรธมากโกรธมาก
โหดมากครับคือผู้ชายงงครับเฮ้ย
โอ้โฮ
ผมก็ช่วยเหลือตัวเองก็เรื่องธรรมชาติ
เออ
อืม
ผมไม่ได้ไปมีกิ๊กผมไม่เคยซื้อกิน
เออ เออ
อืม
เออแต่เขาบอกว่าการช่วยเหลือตัวเองเนี่ยคือการจินตนาการ
อืม
ถึงผู้หญิงคนอื่นและคุณจะสำเร็จความใคร่
อืม เออ
นั่นคือใจของคุณมันไปอยู่ที่ผู้หญิงคนอื่นคุณต้องผู้ชาย
อ๋อ
โอ้โฮ
เลวผู้ชายต้องชู้ต้องอยากต้องหนีเท่านั้น
ตกลงมันเจ้าของปัญหาเปล่าเนี่ย
ดูดูใส่อารมณ์มากเลยนะคะ คนอ่านปัญหาของเรา
มันมากมันมากเขียนมามันมาก
ที่ผมเคยเจอเนี่ยหลายๆคนนะผู้หญิงหลายๆคนที่
ค่ะ
ครับ
แต่งงานแล้วสามีเนี่ยไม่ยอมมีเซ็กแต่ไปช่วยตัวเองเนี่ยผู้หญิงหลายคนจะรู้สึกเสีย self
อืม
อืม
แล้วรู้สึกน้อยใจว่าตัวฉันอยู่ตรงนี้แต่ทำไมไม่มีเพศสัมพันธ์กับฉันแต่
อืม
อืม
ทำไมไปใช้มือแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะฉันไม่มีเสน่ห์เหรอฉันรู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นที่รักอะ
อ๋อ
อืม
อืม
ที่เจอเนี่ยคือแบบแค่น้อยใจ
ค่ะ
ครับ
แต่เนี่ยโกรธ
อืม
อืม
โกรธแล้วเอาเรื่องกันจริงจัง
แล้วไม่ใช่แบบว่าเพิ่งคบกันนะ
ค่ะ
นะ
คือเรียกว่าแต่งงานมาห้าปีคบกันมาสิบปี
ท้องอยู่
โอ
อยู่บ้านเดียวกั้น
ต้องบอกวันนี้ครับถ้าอย่างเนี้ย เอ่อมองได้สองจุดนะ
อืม
ถ้าจะโฟกัสประเด็นที่หนึ่งคือเกิดอะไรขึ้นกับภรรยาที่ทำให้มีปฏิกิริยาตอบสนองเรื่องนี้อย่างรุนแรง
ค่ะ
และก็ไม่ได้เหมือนคนทั่วไป
อืม
นะครับอันที่สองคือแล้วจะจัดการยังไงว่าจะต่อรองกันยังไงไม่ให้เลิกเลยฮะ
ครับ อืม
รายเนี้ยผมคิดว่าเป็นเรื่องของทัศนคติ
อ๋อ
ค่ะ
ที่มองเรื่องของการช่วยตัวเองในชีวิตคู่ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรกระทำหรือเป็นอาจจะเหมือนกับคริสคริสเตียนหรือคาทอลิกบางอย่างที่พระคัมภีร์เขียนบอกว่าการสำเร็จความใคร่เนี่ยแค่เราเขาใช้คำนี้ครับแค่เราจินตนาการเห็นผู้หญิงแล้วเราจินตนาการว่าเรามีเซ็กกับเขาก็ถือว่าคุณข่มขืนเขาแล้ว
อืม
อ๋อความเชื่อ
ในพระคัมภีร์มีเขียนทำนองอย่างนี้อยู่ครับ
อื
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ม
คริสเตียนบางคนที่เคร่งเนี่ยเขาจะไม่มีการ
อืม
อืม
masturbation ไม่ช่วยตัวเองเพราะตีความจากข้อนี้
อ๋อ ครับ
นะครับผมมองว่าผู้หญิงอาจจะเป็นคนที่มีมาตรฐานในบางเรื่องสูงมีมาตรฐานสูงแล้วก็จะต้องทำอะไรให้ได้มาตรฐานพอไม่ได้มาตรฐานก็จะรู้สึกไม่ได้ดั่งใจแล้วรู้สึกโกรธ
อืม
อืม
ค่ะ
ซึ่งเป็นลักษณะของคนที่แบบ perfectionist
ครับ
อืม
รูปแบบหนึ่ง
ค่ะ
หรือบางคนเนี่ยเป็นลักษณะว่ามองอะไรก็คือมีแต่ขาวกับดำไม่มีเทาๆ
อืม อืม
ถ้าไม่อย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้บาปหรือไม่บาปเท่านั้น
อืม
อืม
ค่ะ
ไม่มีเทาๆ คนเนี้ยเขาพูดขอเลิกเนี่ยด้วยความรู้สึกโกรธแต่ผมเชื่อว่าพอหายโกรธนะ ในที่สุดเนี่ยคนนี้คงจะมาปณีประนอมกันได้ตรงนี้ครับคือเขาคงอนุญาตให้ผู้ชายช่วยตัวเองแหละเพราะว่าถ้าเดี๋ยวตอนหลังคลอดนะก็ต้องมีช่วงหนึ่งที่มีแผลที่ฝีเย็บ
ครับ
ถ้าคลอดโดยธรรมชาติแพทย์จะให้งดเพศสัมพันธ์การร่วมเพศเนี่ยประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์
ค่ะ เป็นเดือน
ช่วงนั้นก็ร่วมเพศไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
สามีก็ต้องช่วยตัวเองแต่คู่นี้คือช่วยตัวเองก็คือมาอยู่ใกล้ๆกับภรรยา
อืม
สัมผัสสัมพันธ์ภรรยาอาจจะใช้มือของภรรยาช่วยก็ได้
อา
อาจจะให้สามีดูดหน้าอกดูดนมกอดจูบเล้าลมหรือภรรยาอาจจะ
เซ็กทำนู่นทำนี่ให้ได้
อะไรต่างๆได้ครับคือเขาคงแค่ประเด็นเรื่องว่าไม่ได้ว่าอะไรที่ชักว่าวแต่
อืม
เขาโกรธที่เรื่องไปดูหนังเอ็ก
ไปดู อ๋อ
อืม
ไปดูหนังเอ็กแล้วไปจินตนาการว่ามีเซ็กกับหนังเอ็ก
อื
เป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับคุณหมอเรื่อง
ม อืม
เป็นเรื่องธรรมดาที่ไม่ควรเอามาเป็นปัญหาของชีวิตครับรายนี้ก่อนมาเนี่ยผมขอเอ่อ
พวกนี้ วิดีโอคอล
ติดต่อเขาถามมาทาง Facebook
ค่ะ
ก็คุยกันทาง Facebook แล้วในที่สุดก็คือตอนนี้สามีก็ตกลงกับภรรยาว่าถ้าจะมีการช่วยตัวเองให้ช่วยตัวเองโดยที่นอนคู่กับภรรยา
ค่ะ
แล้วจะช่วยกัน
อืม
อืม
ส่วนสาเหตุที่ภรรยามีทัศนคตินี้เขาเองก็บอกว่ายังไม่เข้าใจเหมือนกัน
แต่ว่าอย่างน้อยก็คือเมื่อกี้คุณหมอเคลียร์หลังไมค์แล้วก็กลับมาดีกันแล้ว
อืม
อ่าดีแล้ว
อ่
ค่ะ
คือไม่เลิกไม่เลิก
า โอเค
เพราะผมก็ห่วง
เข้าใจแล้วว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ
ใช่ครับผม
อืม
อย่างนี้ผมว่าในอนาคตก็อาจจะ
อ่า
ถ่ายวิดีโอไว้ไหมคุณหมอแล้วเวลาจะช่วยตัวเองในห้องน้ำก็เอาของของภรรยามาดูไหม
อ่า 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 ให้ให้อนุญาตว่าดูรูปภรรยา
อ่าดูรูปแล้วก็ช่วยตัวเองไป
อย่าให้คลิปหลุดละกันนะคะ
ขอบคุณขอบคุณ
ใช่
ครับ
มาอีกหนึ่งคำถามนะคะ คำถามทาง Facebook ค่ะ อันนี้ คือคนเป็นแม่ถามมาด้วยความเครียดนะคะ
ครับ
คุณหมอรบกวนสอบถามค่ะ
อือฮึ
ลูกชายตอนนี้จะอายุครบ สิบสอง ปีอีกไม่กี่เดือนนี้นะคะก็ประมาณป
อือฮึ
หก ค่ะ เขาชอบแอบดูหนัง สิบแปด บวก
อืม
แล้วช่วยตัวเอง เราจะทำยังไงดีคะ
อือฮึ
คือตอนนี้เขาชอบขอนอนคนเดียว พอไม่มีใครก็เปิดการ์ตูนอนิเมะ
อืม
สิบแปด บวกดูค่ะ
อือฮึ
แล้วก็เอามือถูถูจูน้องไปด้วยนะคะ
อือฮึ
ถามว่าทำไมชอบดูเขาบอกว่าตัวการ์ตูนน่ารักดี
อืม
อืม
คือในบ้านเนี่ยค่ะ ตอนนี้ไม่มีผู้ชายนะคะ มีแต่แม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
ครับ
กับคุณยายเราอยู่กันสามคนค่ะ
อือฮึ
เมื่อหลายเดือนก่อนเพื่อนน้องเนี่ยมาเล่นที่บ้านจนดึก แม่มารับไม่ทันเวลาเคอร์ฟิว ก็เลยต้องนอนค้างที่บ้านแล้วสอนลูกของดิฉันเนี่ยค่ะ เปิดดู
อือฮึ
ค่ะตอนนี้น้องก็จะแอบเปิดดูตอนที่แม่ไม่อยู่ค่ะ
อือฮึ อ่าฮะ
อืม
โอ้แม่กลุ้มใจเพราะว่าอายุก็ยังไม่ถึง สิบแปด ด้วย
นี่ก็น่าจะเป็นเรื่องธรรมชาติเหมือนกันนะ
อายุไม่ถึง สิบแปด แต่ฮอร์โมนเพศของ
ถึงวัยแล้ว
มาแล้วเหรอคะ
เด็กอายุสิบสอง เนี่ย
ค่ะ
ทำงานแล้วครับ
อืม ค่ะ
ฮอร์โมนเพศทำงานแล้วเอ่อจูแข็งแล้วเป็นธรรมชาติครับพอจูแข็งทำไงครับก็มันอยู่ในรัศมีของมือที่จะไปได้
ค่ะ
นะครับก็เด็กก็จะเริ่มสัมผัสแล้วเพราะว่ามันจะมีความเสียวเส้นประสาทตรงนั้นก็จะไวมากกว่าปกติแล้วมันก็เป็นความจักจี้เป็นความเสียวที่เป็นเรื่องใหม่สำหรับเด็กอายุสิบสองใช่ครับเขาก็พบว่าการดูสื่อที่เป็นภาพเนี่ย
ค่ะ ที่เขาตื่นเต้นเนาะ อืม
มันก็ช่วยกระตุ้นในเรื่องของการตื่นตัวทางเพศ
อืม
รุ่นยุคนี้ยังมีไอ้คลิปอะไรต่างๆนะเป็นหนังการ์ตูนนะฮะรุ่นผมเป็นตัวหนังสืออ่านและจินตนาการ
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
อ่านและจินตนาการ
อนาล็อกแต่เพราะว่าผมมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคุณหมอการเรียนรู้
คือ เรื่องนี้ปกติที่สุดแล้วผมคิดว่าเรื่องเพศเป็นเรื่องส่วนตัว
ค่ะ อืม
พ่อแม่ไม่ต้องไป ตระหนกตกใจอะไรครับมันเป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นเรื่องของพัฒนาการ
ค่ะ
อืม
โอ้
พอลูกเรานะสมมุติว่า ลูกเราอายุ สามสี่ ขวบ
ค่ะ
แต่กลายเป็นพูดจ้อเลยแล้วพูดภาษาอังกฤษพูดภาษาจีน
อืม
อืม
สอนอะไรก็เฮ้ยเด็กเรียนรู้ได้ไว
อืม
รู้สึกว่าเด็กคนนี้ฉลาดอะ
อืม
เด็กมีพัฒนาการแต่พอพัฒนาการเรื่องเพศ
อืม มาปุ๊บ
กลับตกใจว่าเฮ้ยเด็ก
กลัว
กังวล
มันไม่ถึงวัยที่จะต้องมีเซ็กเขาแค่ช่วยตัวเอง
อืม
ปกติครับ อย่าทำให้ตรงนี้เป็นเรื่องของปัญหา
งั้นอย่างนี้ฐานะแบบหัวอกคนเป็นแม่นะคะ
อ่า
เมื่อลูกถึงวัยที่ฮอร์โมนเพศมาแล้วมีความรู้สึกทางเพศอย่างแบบป
ครับ
หกอะไรเงี้ยแล้วยังมองยังเด็กอยู่เลยอะแต่เมื่อมันมีมาเราจะดูแลลูกหรือว่า
อืม อืม
พูดคุยหรือ
ไม่ต้องอ่า
ดูแลเขายังไงคะ
ไม่ต้องพูดคุย ไม่ต้องสอน ไม่ต้องถามว่า
ค่ะ
เอ่อ ช่วยตัวเองหรือยัง เอ่อ จูแข็งหรือยังเอ่อ
ค่ะ
อะไรที่อยากจะสอนลูก สอนให้หมดเกลี้ยงก่อนอายุครบ สิบ ขวบ เพราะตอนนั้นลูกยังเชื่อฟังพ่อแม่อยู่หลังจากนั้นพ่อแม่ต้องเป็นเพื่อนของลูก
ค่ะ อืม
ถ้าเราคุยกันเหมือนเพื่อนนะ เขาจะเปิดประเด็นคุยเรื่องนี้เอง
ค่ะ
อ่า เช่นตอนลูกสาวผมอายุ สิบสอง สิบสาม เนี่ยเรียนอยู่ม.ต้น ผมก็ถามว่า เฮ้ย รุ่น รุ่นเธอนี่แบบอบๆเนี่ย เอ่อ เพื่อนๆเขามีแฟนกันหรือยัง
ค่ะ
อ่า แล้วเธอมีแฟนหรือยัง
อืม
อ่า แล้วเธอชอบเขาหรือเขาชอบเธอ อ่า แล้ว แล้วรู้สึกยังไงบ้าง คือคุยกันเหมือนเพื่อน แล้วอะไรที่เราไม่เห็นด้วย ไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำนี้ได้ไง
อืม
ไม่รู้หรอกมันเป็นเรื่องไม่ดี ต้องรอให้โตอีกหน่อย หลังจากนั้นเขาจะไม่คุยกับเราครับ
อืม
อืม
เรื่องนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าลูกเปิดประเด็นคุยนะ ก็คุยเหมือนกับเป็นเพื่อนอ่ะ เป็นเรื่องธรรมชาติ
ค่ะ
ผมก็คุยกับลูกสองคน เอ่อ ซึ่งตอนนี้มันก็ลูกชายก็อายุ ยี่สิบแปด กับ ยี่สิบเก้า แล้ว
โอ
เขาก็มอง้เป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
ผมมีตัวอย่างตอนที่ผมเป็นเด็กเหมือนกันคุณหมอ
ฮะ
แล้วก็คุณแม่ผมก็เป็นนักจิตวิทยาเด็กเหมือนกัน
ค่ะ
อื ม
ของผมนี่ก็คือนั่นแหละไป ถูกจับได้ว่าลูกๆมีหนังสือโป๊ซ่อนอยู่ใต้เตียงเต็มเลย
ครับ
อืม
เพราะว่าตอนนั้นนอนใต้เตียงด้านหลังแอ่นอย่างนี้เลยครับ เตียงดูขึ้นมาอย่างนี้
<laughs> โอ้โฮ
คนรถซื้อเยอะมาก
เป็นภูเขา
นอนหลังแอ่นอย่างนี้เลยปวดหลัง
ซ่อน ซ่อนไว้
แม่ก็ไปดูโอ้โหอะไรวะอะไรกันเนี่ยเป็นภูเขาเลย
โอ้โฮ
อา หนังสือ
คุณแม่ก็เลยให้คุณพ่อเนี่ยตอนนั้นไปซื้อไปซื้อหนังสือโป๊ให้พวกผมเลย
อา
อ
อ
แต่
า
า
ซื้อเป็น Playboy
โอ้ คุณแม่น่ารัก
อืม
แล้วคุณพ่อคุณคุณพ่อเออเนี่ยเนี่ย ถ้าเกิดลูกอยากอ่านหนังสือเนี่ย Playboy มันจะมี article ดีๆอย่างนี้
อืมอืม
แล้วก็ภาพมันก็จะเป็นแบบมันจะดูแบบ high class ดูแพง
อา
อืม
ดูอะไรเนี่ยโมเดลก็จะมีชื่อเสียงมีเกรด
ค่ะ
ครับ
อ่าลูกลองไปดูหลังจากนั้นผมก็เก็บสะสม Playboy แล้วก็
อืม
เวลาผมมีเรื่องอะไรเงี้ยผมก็สามารถคุยกับคุณพ่อคุณแม่ได้
อา
ครับ
ค่ะ
เจอหนังสือโป๊อย่าตกใจครับ ถ้าเจอลูกของเราร่วมเพศกับแมว น่าตกใจนะฮะ <laughs> อันนั้นผิดแล้วครับ
อ้อ
อ่า ปกติครับใช้มือช่วย ปกติไม่ต้องตกใจ
ค่ะ
โอ้อันนี้
ครับผม
มันเลย
สบายใจได้นะคะ
จบแล้วทำไมจบไวจัง
ค่ะ
กำลังมันเลยเช่นเคยนะครับเราก็ได้ทั้งความรู้นะครับได้ทั้งความสนุกสนานนะครับแล้วก็หวังว่าคุณพ่อคุณแม่น่าจะได้ข้อคิดอะไรดีๆที่ทำให้สะพานระหว่างอายุของเราและลูกเนี่ยมันเรียกว่าสานใกล้กันมากขึ้นคุยกันรู้เรื่องมากขึ้นนะครับก็ต้องขอบคุณกูรูรักประจำรายการของเรานะครับนายแพทย์สุกมลวิภาวีพลกุลคุณหมอโอขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี
วันนี้นะคะขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆค่ะ จากฟาฟาลู Official นะคะ แล้วก็รองเท้ามาดามฟลามิงโก้ค่ะ
วันนี้ภูมิกับโน้ตลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รักคืออะไร